สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โผล่มาก็เห็นเลยนะคะ เป็นดงเป็นดาน พี่น้องเอ้ย นี่คืออะไรกว่าจะหาเธอเจอ เธอรู้ไหม ฉันหาเธอ ตามหาเธอยากเย็นซะเหลือเกินนะ เธอรู้หรือเปล่า หายากมาก กระเทียมป่าจ้ะ ดูสิ มันแก่แล้วอะ <laughs> มันก็ยังมีไอ้ดอกที่ยังไม่แก่ก็มีนะ แต่ว่ามันก็เริ่มแก่แล้วแหละ ดูน่ะ เต็มอยู่ นู่น เป็นผื่นเป็นแผงเป็นสองข้างทางเดินนี่น่ะ เป็นสวน ก็ไม่แน่ใจนะว่าเก็บได้หรือเปล่า เราก็ไม่ได้ถามเขานะว่าเก็บได้ไหม เนี่ย เต็มเลย แต่ว่าก็มีรอยคนเก็บนะเนี่ย เนี่ย มีรอยคนเก็บ แต่ว่าถ้าจะเก็บเราต้องเข้าไปเก็บข้างในในนู้น ข้างใน ข้างในในนู้นแหละ ถึงจะเก็บได้ น่ะ โอ้ย เพื่อนๆดูสิ ทั้งนั้นเลย เต็มไปหมด คิดว่าน่า เห็นเขามาเก็บอ่ะ ในคลิปมีคนมาเก็บด้วยนะ เนี่ย เราก็คงจะเลือกเอาแต่อย่างนี้ไปหรือเปล่า แบบนี้เนาะ มันน่าจะโอเคอยู่ ดูสิ โอ้โห มันบานหมดแล้วอ่ะ <laughs> เรามาตอนที่มันบานแล้วเพื่อนๆ เสียดายจังเลย มาช้าไปหน่อย ดูสิ เต็มไปหมดเลย มันมีรอยคนเก็บนะคะ มีรอยคนเก็บเยอะแยะเลย มันเก็บได้แหละ เดี๋ยวเราจะรอถามเขาดูนะคะ ข้างนอกดูว่าเขาให้เก็บหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ ถ้าเก็บได้นะ เดี๋ยวเรามาเก็บ สรุปว่าเก็บได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาไม่ให้เก็บไปเยอะ ให้เก็บได้นิดๆหน่อยๆ เนี่ยมันมีรอยคนมาเก็บอยู่ แต่เราต้องเข้าไปเก็บในป่า ที่หมามันเข้าไปฉี่ไม่ได้ อันนี้เราก็จะเลือกเอาที่มันยังไม่บานมากเนาะ มันก็มีบานไปหมดเลยอะ แต่ว่ามันตั้งกล้องเก็บไม่ได้อะเพื่อนๆ เนี่ยมันก็มีรอยคนมาเก็บนะเนี่ย เต็มเลย รอยคนเก็บอยู่นะ เต็มเลยอ่ะอุ้ย จะเก็บยังไงล่ะเนี่ยเรา ตั้งกล้องไม่ได้ ขากล้องก็ไม่ได้เอามา มันแก่แล้วอะ มาเก็บจนมันแก่แล้วด้วย นี่เราก็จะเก็บเอาแต่ดอก เพราะว่าเราไม่กินใบเนาะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกแบบว่าเขาไม่ให้เก็บเยอะ เราก็เก็บไป 2-3 กรัมเมื่อกี้นี้ ทีนี้เราก็เก็บเอามาอย่างนี้แหละ แบบนี้ไป นี่ มาตั้งไกลไกล กว่าจะหาเจอ หาไม่เจอง่ายนะเนี่ย เยอะมาก เยอะมากจริงๆนะ จน แบบว่ามันแน่นน่ะ เยอะจนมันแน่นไปหมดเลย ดอกที่มันบานแล้วเราก็ไม่เอาไป เอาดอกตูมๆไป โอ้ยมันเต็มไปหมดเลยเนี่ย จักจะเอายังไง ที่เก็บไปแล้วมันก็ยังอยู่อยู่ ตะลึงเลยเข้ามาก็แบบ มันเยอะจริงๆนะ เข้ามาก็เจอเลยอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวหยิบตรงไหนเนี่ย <laughs> จักจะเก็บตรงไหน นกก็เยอะมากอยู่ในเนี้ย นกอีกาเยอะจริงๆ วางไว้ก่อน ถ่ายทำก็ลำบากนะ เพราะว่า มัน ถือกล้องมือหนึ่งเนาะ จับมือหนึ่ง ขากล้องก็ไม่ได้เอามา อันนี้ก็จะนั่งถ่ายแบบตามใจเราก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวคนผ่านไปผ่านมาเรา กลัวเขาว่ามันเป็น เหมือนสวนน่ะ สวนสาธารณะน่ะ สวยเนาะ เอาใส่ถุงก็ไม่ได้ บานแล้ว บานแล้วก็เอาไป เลือกไม่ได้ ถอนหัวมันไม่ได้ หัวมันไม่ขึ้นหรอก จะเอาไปปลูกก็ปลูกไม่ได้หรอก ป่ะโอเคละ เยอะแยะไปหมดเลยโอ้ย แต่พี่ฝนไม่ได้เก็บเยอะหรอกนะเอาแค่เท่าที่ถ่ายทำไปนั่นแหละแต่ว่าอยาก นำเสนอเอามาให้เพื่อนๆดู ก็จะเก็บแบบว่าดอกตูมๆไป สักกำหนึ่ง นะคะ ก็คือแบบว่าที่เก็บดอกได้เพราะว่าเห็นคนแก่ตรงเนี้ยเขามาเก็บ เข้าถุงมาใส่ถุงใหญ่เบ้อเร่อเลย คิดว่ามันก็คงน่าจะอร่อยดีนะน่าจะหวานนะ ดอกมันเพราะว่า ปีที่แล้วพี่ฝนไปเก็บอ่ะมันก็ อร่อยนะ เยอะมาก เยอะมากจริงๆเขาให้เก็บได้แต่ว่าเขาไม่ให้ถอนไปอ่ะ เมื่อกี้นี่ถามเขาเขาบอกว่าเก็บได้ แต่ว่าเขาไม่ให้ถอน ถอนเอาหัวมันไป เพราะว่ามัน เดือนที่แล้วมีคนมาถอน เอาหัวมันไป แกบอกไม่รู้นะจริงเปล่าแต่ว่าถามคนแก่ที่นี่แกบอกอย่างนั้น พี่ฝนที่แรกก็คิดว่าจะมาเอาหัวมันไปปลูกสัก กำสองกำนั่นแหละตอนนี้พอเขาบอกอย่างนี้เราก็เลยไม่กล้าเลย เอาปลอดภัยไว้ที่ดีที่สุดเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่า กลัว <laughs> ยิ่งคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอยู่ น่ะ ไม่เดินไปทางนู้นโอ้ยเต็มไปหมดเลย เพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวนะ มันเยอะนะโอ้ยเวลามันขึ้น อันนี้มันแบบต้นมันใหญ่มากเลยใหญ่กว่าที่ต้นที่พี่ฝนเก็บมาจากป่านู้นอีกนะ ป่านู้นยังต้นไม่สูงไม่ใหญ่เท่านี้เลยอะที่นี่มันอวบมากเลยนะ เมื่อกี้ก็รีบเก็บ <laughs> รีบเก็บตัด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 แล้วก็แฟนถ่ายคลิปให้แต่ว่า นางคงจะถ่ายออกมาไม่สวยงามหรอกนะดูแล้วอะ่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า <laughs> เขาเคยให้ถ่ายคลิปว่าดูไม่ได้สักอันเลย ดูไม่ได้สักช็อต แต่ว่าพอถ่ายเองมันก็แบบไงอะ มันก็ไม่ถนัดเนาะ เนี่ยมันก็จะได้อยู่ในเฟรมมั่งไม่ได้เฟรมมั่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดูไปเนาะน่าจะชินแล้วล่ะหลายๆคนก็
Så.
เลือกเอา สวยเนาะ สวยมากเลย เลือกเอาดอกตุ่มๆแต่ว่ามันก็จะมีติด ดอกที่บานไปแล้วก็มีบ้าง อันนี้บานละ อ้ายต้น เจอต้นตำแยตอดอีกแล้ว โอเค มาแล้วก็มีสะเดาด้วยนะไม่มีแต่ไอ้นี่นะมีสะเดาด้วย ดูเห็นไหม สะเดาเนี่ย แต่พี่ฝนจะไม่เก็บหรอกเพราะว่าเขายังเล็กอยู่เลยอะ่ะ เนี่ยเห็นไหม เกิดแล้วสะเดา สวยๆทั้งนั้นเลย อ่อนๆที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะ ดูสิ เนี่ยขึ้นอยู่ข้างทางนะตลอดทางเลย ดูน่ะ ทั้งนั้นเลยอ่ะ สวยมาก เดี๋ยวพี่ฝนจะมาอีกนะเพื่อนๆก็จะมาแบบว่า จะมา เอาดอกที่มันแก่แล้วอ่ะ เอาไปโรยโรยโรยปลูกบ้านเรา คิดว่ามันน่าจะโอเคนะเราก็ต้องไม่ต้องขุดหัวเข้าไปไง เราก็จะเอาแต่ดอกแก่ๆไป ดูสิ อุ้ยใครทำอะไรอย่างนี้เนี่ย อุ้ย ทำไมทำแบบนี้อ่ะ ดู เขาตัดแล้วเขาก็กองไว้อย่างเงี้ยเขาไม่เอาไปดูสิ ตัดซะเวิ้งเบ้อเลย เต็มเลยอ่ะนู่นน่ะมีทุกที่เลยนะ มีทุกที่เลยมีเนาะทั่วไปใช่หมดแหละทุกที่เลยทุกที่เลยจริงๆนะ แต่ถามว่าที่ไหนตอบไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่รู้ว่ามันที่ไหนมันไม่มีมันเข้าไปในเมืองมันก็ไม่อยู่ในแผนที่อ่ะแล้วเข้ามา search หามันก็ไม่มีนะ ถามว่า จะ เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อีกแหละเพราะว่ามันก็บอกไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูสิ ดูสิ มันสวยมากมันอดเก็บไม่ได้จริงๆนะ ดูสิ <laughs> นกก็เยอะเยอะ ดูดิ เต็มเลยโอ้ย อดชื่นชมไม่ได้ <laughs> ดูสิ มันเป็นหมู่บ้านคนแหละเลยเรียกไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ดู ตรงนี้บานหมดแล้ว ความสวยงามเนาะ ดูสิ ความสวยงามมัน เออโอ้ <laughs> ตำแยตอด <laughs> เออเนาะ สวยสวยดูดิเนี่ย โอ้ยเหลือใจเด้ เหลือใจเด้เนาะ กลับบ้านแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็ เดี๋ยวพี่ฝนจะทำอะไรคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คิดว่าก็คงจะ ได้เห็นคลิปพี่ฝนบ่อยๆแล้วล่ะช่วงนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้พี่ฝนก็หยุดเรียนแล้วโอเคขอให้ทุกคนสุขภาพดี มีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย